คุณรู้ไหมว่าดิฉันอยู่เมืองไทยตอนสมัยที่มาที่นี่ ยี่สิบแปด ปีตอนทำงานเมืองไทยมัน สามสิบ ปี สามสิบ ปีก่อน เงินเดือนดิฉันกว่า ห้าหมื่น นะคะ กว่า ห้าหมื่น นี่ไม่ทำ โอ ที นะคะ ไม่รับ โอ ที นะ ยก โอ ที ให้ลูกน้องหมด ได้ ห้าหมื่น พอแล้วค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ ดิฉันจะทิ้งเงิน ห้าหมื่น ที่เมื่อ สามสิบ ปีก่อนเนี่ย แล้วมีทั้งเลือกสวนไร่นามีครบทุกอย่าง มารับเงินตกงาน มารับเงินกระจอกเศษเงินของฝรั่งเศสทำไมอ่ะ ถามหน่อย บอกเลยว่าเงินเดือนขั้นต่ำตอนนี้ของฝรั่งเศส เอ่อ ค่าแรงขั้นต่ำมันเท่าไหร่ประมาณสมิกมันรู้สึกจะพันห้าร้อย พันห้าร้อย เอาตีซะว่า สามหมื่นแปด อีกครึ่งหนึ่งสอง มั่นใจได้แน่นอนตอนที่จบมาปีไปเข้าไปทำงานปีสาม ปีสามหนึ่งอะนะคะ บรรจุราชการในตำแหน่งหัวหน้าแผนกนะคะ แล้วก็เงินเดือนปริญญาตรีตรงนั้น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า พอเห็นตัวเลขว่าเราต้องรับเงิน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า พออยู่คนเดียวปุ๊บแอบร้องไห้บอกตรงๆค่ะ แอบร้องไห้ เพราะตอนเรียนอยู่ที่เชียงใหม่ พ่อส่งให้เดือนละ สองพัน พ่อส่งให้เดือนละ สองพัน สองพัน เนี่ย ค่าหอไม่ต้องจ่ายแล้ว ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องจ่าย แค่ซื้อข้าวกินไปวันวันหนึ่ง ออกไปเที่ยวบ้างไปอะไรบ้างนี่คือเดือนละ สองพัน นะคะ ที่พ่อส่งให้ แต่พอจบมาทำงานปุ๊บ อยู่ด้วยลำแข้งของตัวเอง ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ตอนนั้นยังไม่มีห้องพักของพยาบาล ยังไม่มีหอพักให้ ต้องไปเช่าห้อง ห้องชุดเอง ใกล้ๆโรงพยาบาลเพื่อที่จะเดินไปทำงาน อะไรอย่างนี้ได้ ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอง ต้องตัดเสื้อผ้าใส่ ตอนสมัยเรียนนั่นก็คือมีชุดนักศึกษาใส่ใช่ไหมคะ นี่ต้องตัดชุด ต้องแต่งหน้าแต่งตา ต้องไปทำผม ได้เงินเดือนมากกว่าตอนที่เรียนปริญญาตรีอยู่แค่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ดิฉันน้ำตาไหลเลยนะ ยังนึกในใจ แต่ไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่นะ แม่น้องชมพู่สวัสดีค่ะ ไม่กล้าบอกพ่อบอกแม่ว่าหนูจะอยู่ยังไงเนี่ย ตอนเรียนพ่อให้หนู สองพัน พอหนูจบมาทำงานเนี่ย หนูได้มากกว่าตอนที่พ่อให้แค่หกร้อยกว่าเนี่ย แล้วต้องจ่ายเองทุกอย่างหนูจะอยู่ยังไง ตอนนั้นจนอยู่ในมหาลัยมันมีกำหนดว่าข้าวราดแกงมันที่ขายที่ทุนหอมันต้องไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้จริงไหมคะ แต่พอเรามาใช้ชีวิตเป็นข้าราชการเป็นเหมือนคนอื่น ทุกอย่างมันเป็นไปตามสภาพของท้องตลาด ยังนั่งน้ำตาไหลอยู่เลยว่ากูจะอยู่ยังไงวะเนี่ย คิดว่ามันไม่พอใช้จริงๆค่ะ จริงๆนะ ยอมรับเลย แต่หลังจากนั้นมันก็เงินมันก็ค่อย ค่อย ค่อยเพิ่มขึ้น ค่อยอะไร แต่ก็ยังไม่มากนะคะ ตอนออกจากที่ทำงานตอนลาออกจริงๆ ได้เงินเดือนไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำ เจ็ดพัน กว่าค่ะ จริงๆ ตอนที่ลาออกได้ เจ็ดพัน กว่าจริงๆ แต่ เจ็ดพัน กว่านี่อยู่ได้นะคะ อยู่ได้ เจ็ดพัน กว่าถ้าขึ้น เอ่อ ขึ้นเวรด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ปกติเนี่ยดิฉันจะไม่ค่อยขึ้นเวร เพราะว่าเป็นอะไรที่ดิฉันแอนตี้มาตั้งแต่ต้นนะคะ คือดิฉันถามว่า คืองงเวลาคิดเงินค่าเวรให้ลูกน้องว่า เฮ้ย ทำไมค่าเวรพวกคุณถึงได้แค่นี้